ป้าพูดเลยครับ ป้าพูดเลยครับ
ร้องไห้ทำไม
ป้าพูดเลยครับป้า
ซื้อของซื้ออะไรนี่แหละ
ไม่ไงนะครับทุกคนเอาตัวเป็นตัวอย่างนะครับดูลุงเขาให้ข้อคิดแบบลุงครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับลุงเป็นนักกินจุใช่ไหมครับ ลุงเป็นนักกินจุใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับป้าไม่ใช่เหรอตอนนี้เราก็เจอนักกินจุแห่งประเทศไทยนะครับเพราะว่าคนทั้งโลกต้องการตัวที่จะไปแข่งในรายการ Japan Assignment นะครับท่านผู้ชม ก็โอ้ยเขาวันนี้เรามาทำการแบบว่าป่วนประสาทคนนะครับท่านผู้ชมนี่เราอยู่กับที่ที่แบบว่ามันไม่มีใครมองเห็นเราหรอกแบบว่าที่แบบว่าเงียบๆสงบอ่ะท่านผู้ชมครับ เราเป็นคนที่แบบว่าแบบเนี้ยกินได้นะครับใช่ไหมลุง ทำการอะทำการยิ่งใหญ่อะ ให้ลุงดูครับ ใช่ไหมลุง ลุงเขาพูดเขาคิดว่าไงมึงเป็นอะไรเนี่ยอยู่ดีก็มาถ่ายอ่ะ ว้า เราจะทำการเปิดคลิปเอ้ยเราจะทำการแกล้งคนนะครับปั่นประสาทแบบว่า อะไรวะเฮ้ยแบบว่า <laughs> เฮ้ยใช่ปะ เออโอเคครับไป อากาศร้อนมากเลยท่านผู้ชมโอ้ยพี่เกิดมาไม่เคยเจออากาศร้อนอะ ไปไป เย้ ไปกันนะเพื่อน ไปกันหรือเปล่าเพื่อนไป ไปทำอะไรอยู่น้องชาย ข้าวอยู่น้องชายกล้องไหน FC ป่ะ FC พี่ใช่ไหม
FC ครับผม
เฮ้ย
เนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวพาไปเจอ FC ท่านผู้ชมนะครับแบบว่าเราขี่รถมา 3,000 กิโลอะ เพื่อตามหาน้องคนนี้นะ
3,000 กิโลเย็ดเท่
เพื่อมาตามหาน้องคนนี้ใช่ปะเองชื่ออะไรวะไอ้บอสปะ
เบนซ์
เกือบถูกครับท่านผู้ชม
เย้เอ้าเฮียหายไปไหนวะนะเนี่ยติดตามแล้วเห็นปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
น้องคนจริงนะครับท่านผู้ชม
ตัวจริง
ใช่เหรอ
ได้แล้ว
เฮ้ย
แต่ขอแดกข้าวก่อน
โอเคครับ นี่แหละครับเป็นไงเราเจอ FC ไปไหนครับคนมันดังอะโค เครียดวะเก่าจะเลิกทำแบบว่ามันมีคนรู้จักเยอะ นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังนะครับ ว่าคนทั้งโลกอะสั่งไปกินกันหมดนะแบบว่ามันแบบว่าเขาทำแบบว่าทำด้วยใจรักอะใช่ไหมใช่ไหมครับป้า ประสบความสำเร็จตอนอายุเท่าไหร่ครับ หรือว่าประสบความสำเร็จแล้วแตะเงินล้านตอนอายุเท่าไหร่ครับ
แก่เงินล้านอยู่เท่าไหร่
ป้าจำได้ไหมป้าจำได้แตะเงินล้านตอนอายุเท่าไหร่อ่ะป้าคิดออกมาแล้วป้าคูณ10อ่ะ
จะบอกไงเนี่ย
ป้าไม่รู้เหรอ โอเคครับเดี๋ยวเราไปถามคุณลุงนะครับว่าคุณลุงที่เป็นผู้ กิจการที่นี่ครับทำสวนริมแม่น้ำโขงจังหวัดอุดรราชธานี เครือข่ายพิจิตร ลุงครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ลุงประสบความสำเร็จตอนอายุเท่าไหร่ครับ ประสบความสำเร็จตอนอายุเท่าไหร่ครับ
สำเร็จอะไรหมายความว่าสำเร็จยังไง
ลุงแตะเงินล้านตอนอายุเท่าไหร่ครับ
อ๋อยังไม่เคยแตะเลยเงินล้านเงินแสนเคยแตะ แต่เงินแสน เงินล้านนะ
ลุงเอาไปทำอะไรมาครับ
เรื่อง ซื้อของซื้ออะไรนี่แหละ
ไม่ไงนะครับทุกคนเอาตัวเป็นตัวอย่างนะครับรู้ลุงเขาให้ข้อคิดแบบว่าไงอะแบบว่าการใช้เงินนะอย่างเงี้ย เฮ้ยใช่ไหมลุง ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ลุงเหนื่อยปะ
ทำงานเหนื่อย
ไม่เหนื่อยผมไหม
อ๋อ เออ
เหนื่อยเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าก็น้องเหนื่อยพี่ ก็เหนื่อยเหมือนกันน่ะ
เลยครับเราต้องขอบ ลุงคนนี้มากนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่จิตใจดีมากตอนนั้นผมเดินมานั้นอ่ะ20 กิโลอ่ะลุงเขาเรียกผมว่าเอ้ยหนูไอ้หนูไอ้หนูมานี่แล้วเขาก็ควักแบงค์พันให้เฮ้ยเขาควักกระเป๋าตังค์ออกมาแล้วเขานับตังค์ในใจแล้วคิดว่าเขาจะให้เราแล้วแต่ไม่ใช่เขานับออกมานับเฉยๆแล้วเขาว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยลุงจิตใจดีมากใช่ไหมครับลุง ครับโอเค ครับ แอน แอน แอนอุ้ยลุงรถแรงว่ะ เฮ้ยผมซื้อต่อได้ปะ10 บาท โอ้ยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับคนที่เขากำลังกินข้าวแบบว่า เขาเป็นนักกินจุระดับโลกนะครับแบบว่า เขาเป็นนักกินจุนะ ลุงครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับลุงเป็นนักกินจุใช่ไหมครับ ลุงเป็นนักกินจุใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับป้าไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เราก็เจอนักกินจุแห่งประเทศไทยนะครับเพราะว่าคนทั้งโลกต้องการตัวที่จะไปแข่งในรายการ Japan Assignment นะครับท่านผู้ชม ป้ากินอะไรอยู่ครับตอนนี้
ส้มตำ
อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
ครับตอนนี้ก็เรารู้สึกกับการเป็นเกียรติมากที่เราได้ถ่ายกับคนดังนะครับ ครับลุงรู้สึกไงครับที่ผมมาสัมภาษณ์อย่างเงี้ย ดีเหรอ
ดีดีครับดีดี
แล้วลุงรู้สึกไงกับการที่ลุงกินข้าวแล้วแบบว่าหยิบไก่ขึ้นมาแล้วกินอ่ะ
อร่อย
โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเจอเลยกับแบบว่าเจ้าของร้านที่นี่นะครับท่านผู้ชมแบบว่าเขาเป็นร้าน มีร้านเรื่องขายดีสุดในโลกนะครับจะเป็นผู้สาวคนในที่สุดไม่มีใครไปไหน เลยครับป้า ครับ เขาฟังเราออกนะครับเป็นไงล่ะครับเราไม่ฟังเองไม่รู้เรื่องเลย ใช่อ่ะ
ฟังแกไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยว่าแกพูดอะไรเนี่ย
ป้าให้เขาคิดกับเด็กเด็กที่ดูอยู่หน่อย
เหรอ เขาคิดแบบไหนอะ
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก
ขอลิเกหนึ่งท่อน
ลิเกก็ไม่เป็น อืม
ลุงรู้ไหมไปป้ารู้ไหมป้าคุยอยู่ใครผมเนี่ยลูกศิษย์ลิเก
ลองร้องให้ฟังสิ
ข้าบันนี้ข้าได้มาอยู่ที่นี่ที่ร้านของคุณนี่ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเจอว่าเขาเป็นคนที่ขายนมเปรี้ยวที่ประสบความสำเร็จใช่ไหมไม่ป้า อ้าวป้าไม่ได้ขายนมเปรี้ยวเหรอ ไม่ได้ขาย ป้ารู้สึกไงกับการที่ผมมาสัมภาษณ์แบบคนตีนอะ
ไม่รู้สึกอะไร
รู้สึกเหนื่อยปะ
รู้สึกอะไร
รู้สึกเหนื่อยผมปะ
อะ
รู้สึกเหนื่อยผมปะ เหนื่อยเหรอ ป้าสุดยอดมากครับเขาทำขนาดนี้ป้าเขายังไม่รำคาญเราเลยอะ ขอบคุณมากครับป้า โอเคนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเจอคุณลุงที่บอกว่าที่เดินทางมาจาก แอฟริกาใต้เพื่อมาขายที่เสื้อผ้าที่ประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมครับแบบว่า เขาใช้เวลาประมาณ2 เดือนกว่าจะเดินทางมาถึงที่นี่ใช่ไหมครับลุง ใช่ไหมครับ ลุงจะไปไหนเนี่ย เก็บของ
เก็บของแล้ว
เฮ้ย เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมานะครับ แต่ว่าเขาเก็บของเก่งอ่ะ ไปเขาจะทำงานแต่เราก็ไปกวนเขาอ่ะ ป้าพูดเลยครับ ป้าพูดเลยครับ
ร้องไห้ทำไม เสียใจอะไร
ป้าพูดเลยครับ
ป้าตกใจหมดเลยนึกว่าร้องทำไม
ป้าพูดเลยครับ ป้าพูดออกมาเลย
ทำรายการอะไรอะ
เอาดีแล้วผมทำส่งครูครับ อาจารย์ชอบแบบนี้ อาจารย์ที่วิไลผมอะเขาชอบอะไรที่มันปัญญาอ่อนแบบนี้ ใช่ครับ
บอก
ป้าสุดยอด ไปครับตอนนี้เราเจอคนที่ขี่รถ M Channel นะครับ
เกี่ยวอะไรไม่เกี่ยว
เฮ้ยตอนนี้มีคนเรียกร้องมีเด็กเรียกร้องอยากเห็นหน้าตากล้องนี่ครับ ตากล้องพี่
ครับ
โชว์นี้ แนะนำตัวด้วย
ชื่อโอ๊ต
เอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่
ชื่อโอ๊ตครับเงี้ย
ชื่อโอ๊ตครับ
นะครับดูไหมโอ๊ตนะครับ บอกที่อยู่ด้วย
ครับ
ไป สู้ๆครับชีวิตเนี้ย